วันนี้เป็นวันชาติของอินเดียนะคะ วันที่ สิบห้า สิงหาคมของทุกปี เป็นวันที่อินเดียได้รับ ประกาศอิสรภาพจากอังกฤษนะคะ ถือเป็นวันหยุดราชการเลย ตามจุดต่างๆที่สำคัญของแต่ละเมืองนะคะ เขาจะมีการเฉลิมฉลองด้วยการขึ้นธงชาติ แล้วก็มีการกล่าวสุนทรพจน์นะคะ จากผู้นำชุมชนนั้นๆ เช่นที่แถวบ้านแม่หญิงก็มีตรงนี้นะคะ หน้าห้างเพนทาลูน ไกลไปจากบ้านประมาณ ห้า กิโลเมตรค่ะ เขามีฟังก์ชันกันที่นี่ ขึ้นธงชาติแล้วก็ร้องเพลงชาตินะคะ พ่อก็มายืนดูกับเขาด้วย แล้วเดี๋ยวจะออกจากตรงนี้นะคะ จะพาไปดู ความดีใจของคนอินเดียที่ จะกินจาเลบี้เฉลิมฉลองวันชาติวันนี้นะคะ ว่า มีการซื้อขายกันแน่นขนาดขนาดไหน แต่ละร้านนี่คนรุม แล้วมีขายแบบว่าทั่วหัวระแหงนะคะ ทุกร้านที่ขายขนมหวาน ในวันนี้ขนมหวานแอบไปก่อน ยังไม่ขายนะคะ ครึ่งวันแรกเนี่ย จัด จาเลบี้ออกมาขายหน้าร้านทุกร้านเลย เป็นวันดีที่ขายดีที่สุด เช่นร้านนี้ค่ะ ร้านนี้อยู่ใกล้บ้านมากที่สุดเลยนะคะ บิรวาซีสวีท ปกติเขาจะขายเป็นทั้ง รีสอร์ทแล้วก็เป็นร้านขายขนมหวานในตัวนะคะ แต่วันนี้หน้าร้านก็จะคึกคักเป็นพิเศษ มีที่ยืนรอๆกันนี่คือรอเจเลบี้นะคะ สั่งกันคนละ สองร้อยสามร้อย กรัมนี่คืออย่างน้อย ส่วนใหญ่ก็จะสั่งกันครึ่งโล หนึ่งกิโล พ่อค้าก็ทอดมันเลย ราคาโดยประมาณนะคะ แต่ละร้านก็จะอยู่ที่ประมาณ กิโลละ หนึ่งร้อยห้าสิบ รูปีค่ะ ประมาณ หกสิบ บาทต่อหนึ่งกิโลนะคะ กิโลนึงก็มีประมาณ สามสิบ ชิ้น ยืนรอกัน นานมากๆกว่าจะได้นะคะ เพราะว่าขนม โลนึงเนี่ยมันก็ไม่ใช่น้อยเหมือนกัน ฝนก็ตกพอประมาณนะคะ ทุกปี วัน Independence Day ไม่รู้ทำไมฝนจะต้องตกสักหน่อยนึง พอได้เปียก จะตกไม่เยอะค่ะ ตกหน่อยนึง ถ้าตกเยอะก็ตกแป๊บเดียว เดี๋ยวก็หยุด ทุกปีเลยจะประมาณนี้นะคะ ทั้งคนหยอด ทั้งคนทอดแช่น้ำเชื่อม วันนี้เป็นวันที่ปวดหัวของพวกเขามาก ไม่รู้เพราะว่าเคยขายมาแล้ว ไม่มีเวลากิน ไม่มีเวลาเข้าห้องน้ำ ขนาดแม่หญิงเป็นคนนั่งเก็บตังค์อย่างเดียวนะ เก็บตังค์จำหน่ายคูปอง พูดถึงคนที่เป็นคนทอดอ่ะ คนหยอดคนทอดอ่ะ โห สงสารเขาเหมือนกัน เช้ายันเย็น เขาจะต้องอยู่แบบนี้อันนี้เป็นร้านแรกนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีก สองสาม ร้าน อันนี้ก็กระเถิบไปไกลอีกหน่อยนะคะ แต่ยังอยู่ในถนนเดียวกัน ร้านนี้ก็เป็นร้านขนมหวานเหมือนกันค่ะ วันนี้ก็มาจัดตั้งเต็นท์พิเศษเพื่อขายจาเลบี้โดยเฉพาะสำหรับวันนี้ ปีหนึ่งมีโอกาสแค่วันนี้นะคะ แล้วก็อีกวันนึงคือวันที่ ยี่สิบหก มกราคม อันนั้นเป็นวัน Republic Day ก็มีขายเหมือนกันแต่ว่าน้อยกว่าวันนี้ ขายมากที่สุดเลยคือวันนี้ คนขายใส่เสื้อกล้ามละ ใส่เสื้อไม่ไหวร้อนจัด ดู ดูอาการแขกมุงนะคะ นี่ค่ะ แขกมุง ไม่ใช่มีอุบัติเหตุนะ มุงขนม แล้วเขาจะไม่มุงเฉยๆนะ เขาจะทวงด้วย ของฉันได้หรือยัง ของฉันอะกิโลนึงอะได้หรือยัง ของฉันห้ากิโลได้หรือยัง เขาจะประอารมณ์นี้เลยแบบคนที่รับออเดอร์นี่ปวดหัวมาก ยืนยืนดูไปยังคิดเลยเมื่อไหร่เราจะได้ อ่ะ มาอีกร้านหนึ่ง ร้านนี้อยู่อีกถนนหนึ่งนะคะ แต่ว่าเป็นถนนที่ติดกันเนี่ยแหละ เป็นแยก ร้านนี้ก็ปกติหน้าร้านแบบนี้ไม่มีนะคะ เขาเป็นร้านอาหารเหมือนกัน แต่วันนี้เฉพาะกิจเลย มาออกร้านด้านหน้าขายกันกลางแจ้งเลย ฝนตกนี่เก็บกันแทบไม่ทันเลยนะ ถ้าเก็บไม่ทันเนี่ยเขาจะเอาผ้าพลาสติกเนี่ยมาคลุมกระทะไว้ก่อน คลุมทั้งร้านไว้ก่อนนะคะ แล้วก็รอให้ฝนหยุดแล้วค่อยเปิดอีกทีหนึ่ง ถ้าฝนไม่ตกก็สะดวกโยธิน บ้านแม่หญิงจะซื้อ ห้ากิโลนะคะ เพราะว่าจะเอาไปแจกน้องๆที่มูลนิธิด้วย วันนี้เราก็จะแจกจาเลบี้ให้น้องกินด้วยนะคะ มีฟังก์ชันด้วย ร้านสุดท้ายนะคะ ร้าน Haldiram ร้าน favorite ของชาวมังสวิรัตินะคะ อันนี้ก็รุมเหมือนกัน ทั้งในร้านนอกร้านวุ่นวุ่นวายไปหมด เหตุการณ์ในวันที่ สิบห้า สิงหานี้นะคะ จะเกิดขึ้นทุกปี เป็นการแสดงความสามัคคีร่วมมือร่วมใจของคนอินเดียนะคะ ที่จะเฉลิมฉลอง ในวันนี้ไม่มีคำว่าศาสนามาขวางกั้นนะคะ คนอินเดียทุกศาสนา จะแสดงความยินดีในวันนี้ทุกผู้ทุกคน ไม่มีการแบ่งแยกว่าฉันศาสนานี้ฉันไม่ฉลอง ทุกคนฉลองหมดค่ะ เนี่ยค่ะ พอได้จาเลบี้แล้วนะคะ ก็กลับบ้านมา แจกให้น้องๆ มูลนิธิที่บ้านนะคะ อ้าว ใจเย็นลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีเด็กอยู่หลายสิบคนเหมือนกันนะคะ ก็เอาใส่ถ้วยโฟมให้ ที่บ้านนี้ก็มีฟังก์ชันเหมือนกันนะคะ ก็จะมีการขึ้นธงชาติ ร้องเพลง แล้วก็มีการเต้นดูน้องๆใส่ชุดสีขาวนะคะ แล้วก็มีดูพัตต้าผ้าคลุมไหล่สีส้ม สีลายธงชาติ เขาเต้นกัน แต่ว่าแม่หญิงจะไม่สามารถเอามาลงเป็นคลิปได้นะคะ เพราะว่ามันมีเสียงเพลง มันติดลิขสิทธิ์วันนี้แจกให้น้องๆผู้ชายด้วยนะคะ ปกติเรารับสอนแต่เด็กผู้หญิงนะคะ แต่เนื่องจากวันนี้ก็มีน้องผู้ชายมาด้วย ก็แจกให้กินกัน เห็นน้องแซมแวบๆด้านหลัง นั่งตักปู่นะคะ ในทุกๆเทศกาลนะคะ มูลนิธิ มูลนิธิของที่บ้านแม่หญิงก็จะมีการแจกของแจกขนมแจกอาหารนะคะ ให้กับน้องๆที่มาเรียนเป็นประจำ เพื่อให้โอกาสเขาได้ กินอาหาร ที่ ดีๆบ้างนะคะ เพราะเราให้ เรียกว่าอะไรอะตั้งมูลมูลนิธิมาเพื่อช่วยเหลือเด็กผู้หญิง ที่ด้อยโอกาสนะคะ ให้ได้เรียนหนังสือ ได้มีโอกาสได้รับการ เรียนพิเศษนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ย เรียนแค่ไปเรียนโรงเรียนธรรมดาก็แย่แล้ว สำหรับคนที่ยากจนนะคะ เขาไม่มีกำลังทรัพย์ที่จะส่งลูกไปเรียน ติวชั่นหรือว่าเรียนพิเศษ นอกห้องเรียน ทางนี้เราก็ สอนให้นะคะ ทุกวัน ดำเนินการสอนโดยพี่สาวของพ่อบ้านนะคะ เพราะว่าเขาเป็นครู เนี่ยค่ะ ใส่ชุดสารีสีขาวที่ยืนอยู่นี่ ปู่บอกว่าไม่กิน อายุมากแล้วต้องควบคุมน้ำตาลหน่อย อันนี้ พี่เขยนะคะ สามีของพี่สาวพ่อบ้าน เอาสักหน่อยหนึ่ง ไม่เป็นไรชิ้นหนึ่ง ปกติเขาก็ไม่กินนะคะ ผู้ใหญ่นี้ก็ต้องควบคุมน้ำตาลกันสักหน่อยหนึ่ง ส่วนเด็กๆก็ปล่อยให้เขากินไปเถอะ น้องๆ ได้มีโอกาสกินขนมจาเลบี้ในวันชาตินะคะ เขาก็ดูหน้าตามีความสุข สปอนเซอร์ก็อยู่แถวๆนี้แหละ เห็นอยู่แวบๆ หลังจาก แจกขนมจาเลบี้กินกันแล้วนะคะ ก็จะเสร็จงานสำหรับวันนี้ค่ะ แยกย้ายกลับบ้าน เป็นการเฉลิมฉลองที่เผื่อแผ่ความสุข ให้กับผู้ด้อยโอกาสด้วยนะคะ และพบกันคลิปหน้าค่ะ